วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของเครื่องดนตรีชิ้นหนึ่งครับ ที่หลายคนอาจจะมองข้ามไป แต่เชื่อไหมครับว่ามันคือหัวใจสำคัญของดนตรีเกือบทุกแนวเลย นั่นก็คือกีตาร์เบสไฟฟ้าครับ เคยลองถามตัวเองกันไหมครับว่า เวลาเราฟังเพลงแล้วรู้สึกมีพลัง รู้สึกอยากขยับตัวตามเนี่ย อะไรกันแน่ที่เป็นต้นตอของความรู้สึกนั้น คำตอบก็คือเจ้านี่แหละครับเบสกีตาร์บางทีเราอาจจะไม่ได้ยินเสียงมันชัดเป็นเมโลดี้เด่นๆนะครับ แต่มันคือแรงสั่นสะเทือน คือคลื่นความถี่ต่ำที่เรารู้สึกได้ด้วยร่างกาย มันคือสิ่งที่ทำให้เพลงมันแน่น มันหนึบขึ้นมา เอาล่ะครับ เพื่อที่จะเข้าใจเรื่องทั้งหมดเนี่ย เราต้องย้อนกลับไปดูกันที่รากฐานของมันก่อนเลย ว่าลายเบสมีความสำคัญกับดนตรีมาตั้งแต่ยุคไหน คือจะบอกว่าแนวคิดเรื่องลายเบสเนี่ยไม่ใช่ของใหม่เลยนะครับ มันเป็นเหมือนกระดูกสันหลังของดนตรีมาเป็นร้อยๆ ปีแล้ว เราสามารถย้อนไปได้ไกลถึงยุคดนตรีคลาสสิกของโยฮันเซบาสเตียนบาคเลยด้วยซ้ำซึ่งในยุคนั้นลายเบสก็มีความซับซ้อนและสำคัญมากๆเลย แต่ทีนี้ปัญหามันก็เริ่มเกิดครับ เมื่อดนตรีมันพัฒนาไปเร็วมาก แต่เครื่องดนตรีที่ทำหน้าที่เป็นรากฐานเนี่ย มันดันตามไม่ทันซะแล้ว ลองดูไทม์ไลน์นี่สิครับ ดนตรีมันเปลี่ยนไปเร็วขนาดไหน จากยุคบาร็อกที่ลายเบสซับซ้อน พอเข้าสู่ยุคแจ๊สตอนต้น เครื่องทูบาก็เข้ามาทำหน้าที่ให้จังหวะแบบง่ายๆ แต่พอมาถึงยุคสวิงเท่านั้นแหละครับ โอ้โห ดนตรีมันเร็วขึ้นมาก กลายเป็น 4 จังหวะต่อห้องที่คึกคักสุดๆ ซึ่งแน่นอนว่ามันสร้างแรงกดดันมหาศาลให้กับเครื่องดนตรีเสียงต่ำในยุคนั้นเลย ปัญหามันอยู่ตรงนี้เลยครับ เครื่องดนตรีหลักที่ใช้ในตอนนั้นคือดับเบิลเบสซึ่งมันเป็นเครื่องอะคูสติก เสียงมันเบามากครับ แล้วจะเอาอะไรไปสู้กับเสียงแตรเสียงแซกโซโฟนของวงบิ๊กแบนด์ที่ดังสนั่นลั่นทุ่งได้ล่ะครับ แถมตัวมันก็ใหญ่โตมโหฬารขนย้ายทีก็ลำบากสุดๆ และแล้วก็มีคนเห็นปัญหานี้ครับ และเขาก็ได้สร้างทางออกที่เปลี่ยนโลกดนตรีไปตลอดกาล ในปี 1951 ครับ นี่คือปีที่ทุกอย่างเปลี่ยนไป เมื่อบริษัท Fender ได้เปิดตัวเครื่องดนตรีชิ้นใหม่ที่ชื่อว่า Fender Precision Bass ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในประวัติศาสตร์ดนตรีเลย มันถูกเรียกว่าเป็นเครื่องดนตรีแห่งการปฏิวัติเลยนะครับ เพราะว่ามันเข้ามาแก้ปัญหาที่นักดนตรีเบสต้องทนเจอมานานหลายสิบปีได้แบบจบในตัวเดียวเลย คือมันสุดยอดมากครับ เพราะมันแก้ 3 ปัญหาหลักได้พร้อมกันเลย อย่างแรกเลยคือเรื่องความดัง พอเป็นระบบไฟฟ้าปุ๊บ ต่อเข้าแอมป์ได้เสียงดังสู้กับเครื่องดนตรีชิ้นอื่นได้สบาย 2 คือการพกพา จากที่ต้องแบกดับเบิลเบสอันใหญ่ๆ ก็กลายเป็นเบสขนาดเท่ากีตาร์สะพายได้สบายๆ และ 3 ที่สำคัญมากคือความแม่นยำครับ การมี fret หรือว่าเหล็กขวางบนคอเบสเนี่ยทำให้นักดนตรีสามารถกดโน้ตได้ตรงคีย์เป๊ะๆไม่มีเพี้ยน เอาละครับ พอเรารู้ที่มาที่ไปกันแล้ว ทีนี้เรามาลองผ่าดูข้างในกันบ้างดีกว่า ว่าเจ้าเบสไฟฟ้าเนี่ยมันทำงานยังไง หัวใจของมันเลยนะครับก็คือสิ่งที่เรียกว่า Pick up นี่แหละ มันคือแท่งแม่เหล็กที่พันด้วยขดลวดทองแดง หน้าที่ของมันก็คือ แปลงการสั่นของสายเบสที่เป็นโลหะ ให้กลายเป็นสัญญาณไฟฟ้า เพื่อส่งต่อไปที่แอมป์แล้วขยายออกมาเป็นเสียงให้เราได้ยินกัน ภาพนี้น่าสนใจมาก ๆ เลยครับ มันแสดงให้เห็นว่าจากแค่แผนภาพวงจรบนกระดาษ หรือที่เรียกว่า schematic เนี่ย มันถูกนำมาสร้างเป็นวงจรอิเล็กทรอนิกส์จริง ๆ ที่มีตัวเก็บประจุ มี volume มีโทน แล้วก็ถูกติดตั้งเข้าไปในตัวเบสได้ยังไง ทีนี้วงจรของเบสเนี่ยมันก็มีอยู่ 2 แบบหลักๆครับ คือแบบ passive กับแบบ active พูดง่ายๆก็คือแบบ passive เนี่ยไม่ต้องใช้ถ่าน เสียงที่ได้จะดิบๆ เป็นธรรมชาติมาจากตัวไม้และปิกอัพล้วนๆเลย ส่วนแบบ active จะต้องใส่ถ่าน 9 โวลต์เข้าไปด้วย แต่มันจะให้สัญญาณเสียงที่แรงกว่า แล้วก็มักจะมี preamp ในตัวทำให้เราปรับเสียงทุ้มเสียงแหลมได้จากตัวเบสเลย แล้วเบสก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่ 4 สายนะครับ ต่อมาก็มีการพัฒนาเบส 5 สายขึ้นมา โดยเพิ่มสาย B เสียงต่ำเข้ามาอีกเส้นทำให้ได้โน้ตที่ลึกลงไปอีก เหมาะกับเพลงร็อก เพลงเมทัลสมัยใหม่มากๆ แล้วก็ยังมีเบส 6 สายที่เพิ่มทั้งสาย B ต่ำและสาย C สูงเข้ามาทำให้มีช่วงเสียงที่กว้างมากๆ เหมาะกับการเล่นเทคนิคที่ซับซ้อนหรือการโซโล่ไปเลย ทีนี้เราลองเปลี่ยนมุมมาคุยกันในมุมของคนยุคปัจจุบันบ้างสำหรับคนที่อาจจะฟังแล้วรู้สึกมีแรงบันดาลใจ อยากจะมีเบสเท่ๆเป็นของตัวเองสักตัว เคยคิดเล่นๆกันไหมครับว่า แทนที่จะไปซื้อเบสสำเร็จรูป เราจะลองสร้างมันขึ้นมาด้วยมือของเราเองได้หรือเปล่า ถ้าคิดจะลองทำเองเนี่ยมันก็มี 2 ทางเลือกหลักๆ ครับ อย่างแรกคือซื้อเป็นชุดคิท DIY มาประกอบเอง อันนี้จะง่ายกว่า กับอีกแบบคือสายโหดไปเลย คือสร้างเองจากไม้เปล่าๆ ตั้งแต่ต้น ซึ่งแน่นอนว่าต้องใช้ทักษะช่างไม้พอสมควรเลย แต่สำหรับมือใหม่นะครับ คนที่มีประสบการณ์เขาแนะนำกันเยอะเลยว่า ให้เริ่มจากชุดคิทเนี่ยแหละดีที่สุดแล้ว เพราะส่วนที่ทำยากที่สุดอย่างการเจาะช่องสำหรับใส่คอเบสให้มันพอดีเป๊ะๆเนี่ยเขาทำมาให้จากโรงงานแล้ว เราแค่เอามาขัดทำสีแล้วก็ประกอบร่างเท่านั้นเอง เห็นไหมครับว่า จากการแก้ปัญหาเรื่องเสียงง่าย ๆ มันกลายมาเป็นนวัตกรรมที่ปฏิวัติวงการดนตรีไปเลย มันก็น่าคิดต่อเหมือนกันนะครับว่า ในอนาคต เครื่องดนตรีชิ้นต่อไปที่จะเข้ามาเปลี่ยนโลกอีกครั้ง มันจะถูกสร้างขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาอะไรกันนะ